สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะพูดถึงภูมิคุ้มกันที่2นะครับ เพื่อให้รู้ทันกลโกงแชร์ลูกโซ่แล้วก็จะไม่ได้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการแชร์ลูกโซ่นะครับแล้วก็เรื่องในวันนี้นะครับภูมิคุ้มกันเข็มที่2นั่นก็คือเกี่ยวกับทางด้านอาชีพหมอหรือว่านายแพทย์เนี่ยนะครับ ภูมิคุ้มกันที่2นะครับเป็นหมอไม่ได้แปลว่าน่าเชื่อถือในวงการแชร์ลูกโซ่นี้นะครับเพราะมีหลายเคสหลายตัวอย่างนะครับ ที่หมอเข้าไปร่วมขบวนการแชร์ลูกโซ่ทั้งตกเป็นเหยื่อก็มีนะครับไม่รู้หมอรู้ไม่เท่าทัน ขบวนการพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งหมอที่รู้แล้วทำตัวเป็นแม่ทีมก็มีแต่เราไม่ได้หมายความว่าหมอทั้งหมดจะ ทำไม่ดีสิ่งไม่ดีเหล่านี้เนาะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่หมอเคยทำมาแล้วแล้วเราหยิบมาให้ดูว่ามันมีจริงๆนะแล้วเราไม่ให้ ท่านผู้ชมเนี่ยได้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการแชร์ลูกโซ่เพียงเพราะว่าเรามีแม่ทีมที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านายแพทย์อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเชื่อถือเขามันไม่ได้มันไม่ถูกต้องนะครับในตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ความจริงในวงการแชร์ลูกโซ่เนี่ยใช้ อาชีพหมอเนี่ยเป็นตัว ชักนำหรือว่าเป็นตัว ชูให้เกิดความน่าเชื่อถือเขาเรียกว่าได้เป็นอย่างดีเลยนะครับคนหลงตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะมากอันนี้เป็น ตัวอย่างแรกนะครับคือรู้สึกว่าจะเป็นหมอฟันครับท่านนี้นะครับ ก็ ทำการตลาดผ่านโซเชียลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าได้ขึ้นไปพูดอะไรอย่างนี้ไหมคงไม่ผมไม่รู้ขนาดนั้นแต่ในโซเชียลเนี่ยเห็นไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือแม้กระทั่ง YouTube ก็มีคลิปลงนะหมอคนนี้ก็เคยไป อัดคลิปลงไว้หลายๆคลิปเลยนะครับว่าธุรกิจนี้นู่นนี่นั่นนี่นั่นเขาเรียกว่าเป็นประชาสัมพันธ์ธุรกิจเลยทำหน้าที่คล้ายๆเป็นแม่ทีมเลยไม่ใช่คล้ายๆหรอกเป็นแม่ทีมเลยเพราะว่าหมอท่านนี้คือออกมาบอกเองว่ามีลูกทีมอยู่ในมือตัวเองประมาณ1,000 ท่านนะครับ1,000 ท่านหรือเกือบ1,000 ท่านนี่แหละเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่เขาทำหน้าที่เป็นแม่ทีมตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีลักษณะของการโพสต์ แสดงผลตอบแทนที่ได้นะครับอันนี้วันเดียวได้ 90,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีวาทกรรมอะไรต่างๆเพื่อที่จะ จรรโลงใจเรือชักนำนะครับชักชวนเชิญชวนให้เกิดฮึกเหิมความฮึกเหิมอยากลงทุนนะธรรมชาติจะคัดสรรผู้ชนะเสมอ หมอขอเลือกที่จะเป็นผู้ชนะค่ะนะใครถอนไปหมอเพิ่มพอร์ตที่6แล้วค่ะพอดี เงินมันเหลือฮ่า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 นะครับก็โชว์พอร์ตโชว์อะไรไปโชว์กำไรรายวันของตัวเองไปอันนี้ก็ โพสต์ประมาณเนี้ยนะประมาณเนี้ยแล้วก็ใครเข้าไปแย้งนะไปแย้งว่าเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นอะไรเงี้ยก็จะโดนตอกกลับเข้ามานะครับโดนตอกกลับเข้ามาไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าเสียงแข็งเลยนะครับหมอคนนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นสาวกของธุรกิจนี้ตัวยงเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจในธุรกิจตัวเองมากว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับแต่ถึงกระนั้นผ่านไปวันสองวันนี่แหละผมไปดูอีกทีโพสต์อย่างนี้อีกแล้วนะครับกลายเป็นโพสต์ตอนนี้ขอยอมรับว่าหมอโง่มากๆค่ะ หมอให้สัจจะแล้วว่าจะเดินหน้าแจ้งความดำเนินคดีทวงคืน มาให้ค่ะเรื่องเหตุที่โพสต์อย่างนี้เพราะว่า บริษัทเนี้ยปิดตัวหนีไปแล้วเรียบร้อยครับแอปต่างๆเว็บต่างๆเข้าไม่ได้ไปที่หน้าบริษัทก็ปิดเรียบร้อยนะครับล็อกเรียบร้อยเข้าไม่ได้หมดเลยหนีไปแล้วเพราะนั้นการปิดตัวไปอย่างเงี้ยเรียกว่า ขนเงินออกไปแล้วล่ะนะครับพร้อมที่จะหนีไปหมดเรียบร้อยแล้วเงินต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้มาตามดำเนินคดีแรงเงี้ยคงจะยากใช้คำว่ายากนะยากที่จะได้เพราะเงินน่าจะออกไปนอกประเทศแล้วอะไรแบบเงี้ยนะครับก็คงจะวางทางหนีทีไล่ไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนปิดบริษัทนะครับก่อนปิดแอปปิดเว็บต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นหมอก็ต้องมองอีกมุมหนึ่งตรงนี้ว่าหมอท่านนี้พยายามจะผันตัวเองไปเป็นผู้เสียหายหรือเปล่านะครับเพราะ สิ่งที่โพสต์มาก่อนหน้านั้นอ่ะโพสต์ในลักษณะเป็นแม่ทีมนะครับจากที่อ่านตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอันนี้เป็นการตีความของทางเรานะครับเดี๋ยวเรื่องการดำเนินคดีต่างๆของหมอนั่นก็เป็นเรื่องของหมอไปอันนี้เราเป็นแค่ท่านผู้ชมดูอยู่ห่างแล้วก็ขอหยิบยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์ตรงนี้นะครับเพื่อ ใช้ เป็น ภูมิคุ้มกันแก่คนที่กำลังคิดจะลงทุนแล้วก็กำลังจะตกเป็นเหยื่อในอนาคตใน แชร์ลูกโซ่ตัวใดก็ตามนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าหมอก็ไม่ได้น่าเชื่อถือในวงการนี้นะครับเผลอๆบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำบางคนรู้แต่ทำนะครับตรงนี้ก็มาดูตัวต่อไปนะครับมาดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้แชร์ยูฟันนะครับ ก็มีหมอเข้ามาเกี่ยวพันอันนี้เป็นถึง นายแพทย์อายุรแพทย์โรคไตนะครับของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ก็ โดนคดีเหล่านี้นะครับโดนตำรวจบุกเข้าไปค้นบ้านไปอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยนะครับก็ทำตัวเป็นแม่ทีมแม่ข่าย นะครับตอนนี้ในลักษณะของวิธีแม่ข่ายนั่นก็เป็นสิ่งยืนยันได้อย่างหนึ่งว่า หมอไม่ได้น่าเชื่อถือในวงการแชร์ลูกโซ่นะครับ เขาอาจจะน่าเชื่อถือในวงการวิชาชีพของเขาที่เขาร่ำเรียนมาอะไรเงี้ยอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเราก็ต้องยกไว้แล้วก็ต้องเชื่อเขานะครับแต่ในวงการแชร์ลูกโซ่เราเชื่อหมอไม่ได้นะครับไม่ได้เลย นะครับและก็ไม่ใช่สิ่งที่ใช้ในการตัดสินใจลงทุนนะครับเห็นว่าหมอลงทุนเดี๋ยวลงทุนตามหมอดีกว่าไม่ใช่ ท่านโดนเลยนะอย่างนั้นนะครับโดนเดี๋ยวท่านจะโดน ขบวนการแชร์ลูกโซ่ ตกทรัพย์ท่านไปนะครับเสียหายสร้างความเสียหายท่านได้มาดูในเคสที่3นะครับอันนี้ มีตำแหน่งเป็นถึงแพทย์หญิงแพทย์ทหารหญิงนะฮะ ผู้ร่วมขบวนการ แชร์ลูกโซ่เกี่ยวทางด้านธุรกิจทัวร์นะครับจองโรงแรมอะไรพวกนั้นนะฮะ ซึ่งอันนี้มีทั้ง เป็นนายแพทย์และมีทั้งยศทางราชการด้วยเป็นถึงทหารหญิงนะฮะเขาบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกแพทย์หญิงคนนี้ร่วม ลงทุนธุรกิจทัวร์นะครับจองโรงแรมอะไรเงี้ยนะครับที่บอกว่าหลงเชื่อเพราะผู้ต้องหาเป็นผู้น่าเชื่อถือประโยคเนี้ยตายกันมาเยอะแล้ว ผู้ที่ชักชวนของเราเนี่ย เป็นคนที่น่าเชื่อถือมียศมีตำแหน่งเป็นถึงนายแพทย์เป็นหมอแบบไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เลยถ้าใครตีโจทย์ตรงนี้ออกแล้วก็มีภูมิคุ้มกันตรงนี้ท่านจะรอดครับท่านจะรอดไม่ได้บอกว่าหมอไม่ดีนะหมอบางคนลงทุนในธุรกิจสายขาวอันนั้นโอเคนะครับ แต่หมอบางคนลงทุนในธุรกิจสายเทาหรือดำอย่างแชร์ลูกโซ่และสายดำนะครับ ก็เราต้องแยกให้ออกเพราะนั้นเรามองธุรกิจออกเราจะรอดแต่เราไม่ควรจะไปมองว่า หมอลงทุนเราลงทุนตามดีกว่าโดยที่เราไม่ได้สดูธุรกิจว่ามันขาวมันเทามันดำนะครับอันนี้ก็ เรียบร้อยตกเป็นเหยื่อเรียบร้อยครับเพราะประโยคนี้นะครับเพราะ ดูว่าเป็นบุคคลน่าเชื่อถือไม่ได้นะครับห้ามเข้าใจอย่างนี้เด็ดขาด มาดูอีกหนึ่งคดีนะครับหนึ่งคดีอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแชร์เกี่ยวทางด้านสัมมนา นะครับ สัมมนาคอร์สสัมมนาอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ ก็DSI บุกเข้าบ้านนายแพทย์นะครับเป็นแม่ทีมแชร์ลูกโซ่เชียงใหม่นะครับ รู้สึกว่า ชื่อ แชร์วงนี้ จำชื่อได้คุ้นๆนะก็อะไรปักๆนี่แหละลองไปค้นดูนะฮะ ใบให้นะ อะไรปักๆนี่นะครับซิสเต็มปักอะไรอย่าง ก็ มา เขาบอกว่า บุกไปถึงบ้านนายแพทย์คนหนึ่งในที่จังหวัดเชียงใหม่นะเป็นแม่ทีมนะฮะมีสมาชิกเชิญชวนไปกว่า150รายนะครับลงทุนซื้อแพ็กเกจ คอร์สสัมมนาที่เป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่นะครับก็โดนนะครับอันนี้ออกข่าวในทีวีเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับแล้วก็ยังมีอีกมากมายนะครับที่ทางด้านเจ้าของช่องเนี่ยทางผมเนี่ยเห็นมาแต่ผมไม่ได้หยิบยกมาทั้ง ที่เป็นข่าวแล้วมาเป็นข่าวนะฮะ มีเพื่อนของช่องมากมายที่เป็นหมอเป็นหมอแขนงต่างๆที่เข้าไปลงทุนแชร์ลูกโซ่ก็มีจนมานั่ง เสียอกเสียใจ เอาไม่คิดว่าจะโดนเองกับตัวเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ย บางก็อย่างที่บอกแหละเขาไม่ได้รู้ทุกเรื่องเห็นไหมครับหมอนะครับเขาก็จะรู้แต่เรื่องที่เขาเรียนมานะครับหรือเรื่องที่เขาเคยสัมผัสประสบการณ์มีประสบการณ์ในชีวิตของเขามา แต่เรื่องเหล่านี้บางทีเขาก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะสรุปให้แล้วกันพูดมาถึงนี้ครับยกตัวอย่างมาพอประมาณแล้วนะครับสรุปสิ่งที่ได้ในคลิปนี้นะครับคือ1หมอไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องนะครับถ้าเรื่องสุขภาพเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรเงี้ยสิ่งที่เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียนมาเราเชื่อเขาไปเถอะอันนั้นเพราะเขาเป็นผู้รู้ผู้สันทัดกรณีเรื่องพวกนั้นเราเชื่อแต่ถ้าเป็นเรื่องแชร์ลูกโซ่เรื่องอะไรเงี้ยการลงทุนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะหมอก็พลาดตรงนี้หลายท่านมาก หลายท่านหลายเคสนะครับบอกเลยอย่างที่เรายกมาตรงนี้ก็เยอะแล้วเห็นไหมครับ มาดูบทสรุปข้อที่2หมอไม่ใช่บุคคลที่น่าเชื่อถือได้ในวงการแชร์ลูกโซ่หรือวงการลงทุนอื่นๆด้วยหมอทำเจ๊งก็มีเยอะแล้วแม้ว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะบริหารงานเจ๊งก็มีเยอะนะครับ ก็ที่บริหารงานโดยหมอนะเจ๊งอ่ะก็มีเยอะเพราะฉะนั้นมัน บอกได้เลยว่า เรื่องของการลงทุนเนี่ยมันต้องดูเป็นเคสต่อเคสเลยนะครับแล้วก็บางทีเขาอาจจะไม่ได้ถนัดในเรื่องของการลงทุนก็ได้หมอท่านนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่บุคคลที่น่าเชื่อถือได้ในวงการแชร์ลูกโซ่นะครับ ข้อ3นะครับห้ามตัดสินใจลงทุนแชร์ลูกโซ่เพียงเพราะคนชักชวนมีอาชีพดูน่าเชื่อถือนะครับอย่างเช่นอาชีพหมอเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นอาชีพ หลุมพรางนะครับดักเหยื่อลงมาในหลุมเนี่ยได้เยอะมากๆเยอะมากๆอีกระดับเป็นอาชีพต้นๆหนึ่งเลยนะครับที่ ขบวนการแชร์ลูกโซ่นะใช้หมอเป็นเครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการดูแล้วก็รอดจากตรงนี้อย่างที่บอกเราควรจะดูรูปแบบของธุรกิจเป็นหลักถ้ามันเกิดมาแล้วมันเป็นแชร์ลูกโซ่ตั้งแต่อ้อนแต่ออก ต่อให้ใครมาทำ มันก็เป็นแชร์ลูกโซ่ต่อให้หมอมาทำต่อให้นู่นให้นี่ให้นี่มาทำมันก็ต้องเป็นแชร์ลูกโซ่วันยังค่ำเพราะมันเป็นแชร์ลูกโซ่ตั้งแต่เกิดแล้วนะครับเพราะนั้นดูรูปแบบธุรกิจเป็นหลักนะครับถ้าแยกออกได้ คุณจะรอดนะครับนี่ก็ฝากไว้นะครับ ก็อย่าลืม Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปแล้วมาพบกับภูมิคุ้มกันที่3นะครับเด็ดๆเลยนะฮะเด็ดมีเด็ดนะครับแล้วก็ เป็นเรื่องที่เราควรจะต้องรู้แล้วก็ไว้ ป้องกันไว้เพื่อที่จะป้องกันการ ตกเป็นเหยื่อของแชร์ลูกโซ่แล้วสามารถบอกลูกบอกหลานบอกเพื่อนบอกคนรอบตัวได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ EP ถัดไปแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ